ในวัดเจริญสุขแห่งนี้ จงลงมาช่วยอวยพรชัย ทำพิธี บายศรีสุขวัญนาคทั้งห้าท่านในวันนี้ ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งหลาย รักขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง จงลงมาช่วยอวยพรชัยให้นาคทั้งห้านั้นประสบความสำเร็จ ในการบรรพชาอุปสมบทในวันรุ่งพรุ่งนี้ เทวาอารักษ์ทั้งหลาย จงลงมาประสิทธิ์ประสาทพรณบัดนี้ นะ โมอันว่านมัสการข้าพเจ้า จะขอน้อมกล่าวพระนมนิ้วขึ้นเหนือเสียน สิโร ดด้วยจิตของข้าพเจ้า ปรีเปรมปราโมทด้วยมโนสาร จำนงแห่งพระบรมคาเตียวงศ์อันเรื่องเดช อีกทางเท้าไทยเทเวศทั่วทิศวรรณ สาธุสักเคเทพเจ้าอันอยู่ในช่องกามาภพอนันตจังหวัด วงจโรเปเทพเจ้า อันดำรงอยู่ในโรภพคิเรเสขรตเตเทพเจ้า ที่อยู่ในห่วงมหันนบยุคน เขา จันตลิเคเทพเจ้าอันเนืองแน่นอยู่ในอากาสิมา เนเทพเจ้า อันอยู่ในวิมานมาอัตนมนเพียรทองที่เพเทพเจ้า อันอยู่ในโทเทียนน้อยและเทียนใหญ่รัตเทียง ข้าพเจ้าจะขออัญ เชิญ ฉันจงลงมาสโมสมประชุมด้วยชลาตลวิสเมเทพเจ้า อันอยู่ในหุบป่วยเหวป่าฟังน้ำและบนบกมินาอาย เสมอกันยักษ์คันทัพนาคา ม อีกทั้งพลทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติแกยังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถ ทุกแห่งคนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยธรรมาเดชาทสัมโม ท่านจงลงมาเสสนับธรรมของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกี ในวันนี้และวันรุ่งพรุ่งนี้จะบวชนาคทั้งห้าให้เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา พอนาคทั้งห้าจงตัดบ่วงห่วงมารเสียในคราวนี้ พอจบสักเคบรรจบ มา ด ทั้งคำอาจคำแปลแล คณะ ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า เท้าเทม วาม เสด็จลงมาจากสวรรค์ ชั้นดาวเง วดึง ทั้งสิบหกห้อง ช่องชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ งานมงคล ตามยุบนแบบโบราณ มีนาน มา ทั้งรูปภพนามภพ บรรจบ ยอด อยู่บนยอดภูเขาและท้องทะเลบนเวง ทั้งปอกเกวียนน้อยเกวียนใหญ่ ใต้พระสุธาม ในอารามราชรถหลวง พระสวง คำ อีกทั้งเท้าพระยา วาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาเอก สาน อีกทั้งพ่อปู่พิฆเนศวรจงลงมาบันดาล ในงานอุปสมบทนาคทั้งห้าวัดเจริญสุขนั้น จง เจริญ